นะคะสวัสดีค่ะน้องเนนนะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พอดี มาหาหมอนะคะก็เลยแวะมาเยี่ยมอีกวันนะ
ใช่
โอ้โห
มาหาหลานให้
อืม
ได้ยินได้ยินข่าวว่าเป็นไงบ้างคะเมื่อคืน
โอ้เจอศึกหนัก เนี่ยเนี่ยเห็นไหมแกล้งเรา นี่หลับปุ้ย
ตอนกลางวันหลับ
ใช่ แล้วตอน ตอนดึกอ่ะดึกดึกนะไปแล้วไม่ยอมนอนทีนี้งอแง
อืม
กินนมแล้วก็ยังงอแงทำยังไงก็งอแง ตีห้าเลยนะแบบนั่งจนจะอุ้มนั่งหลับแล้วนะโอ้ไม่ไหวแล้วนะจะหลับแล้วตาจะลืมไม่ขึ้นแล้ว
เมื่อวาน ไม่นอนเลยร้องเลย
อืมแบบเหมือนแบบเขาจะรู้แบบเวลา ร้องแล้วใช่ไหมปกติอะเราจะเราไม่เราจะไม่อุ้มเขากลัวเขาติดมือแล้วทีนี้เนี่ยคือเขาร้องแบบยาวเลยเราก็ทนไม่ไหวก็ต้องเอาขึ้นมาอุ้มแล้วทีนี้อุ้มบางทีก็หยุดไปบางทีก็อุ้มไปก็ยังร้องอยู่
อืม
ก็เลยโอ้โหว่ะถ้าเจอแบบนี้ไหมวันนี้ก็นอนพักเอาแรงแต่เช้าเลย
ตอนเย็นนี้รอดูว่าจะเป็น
เออสงสัย
เย็นไหม
เพราะว่าปกติมันจะเป็นแบบนี้นะ อืม ถ้าตอนเช้านอนตอนบ่ายๆเนี่ยตอนบ่ายๆก็จะเริ่มนะดูเมื่อวานนี้บ่ายๆช่วงที่แอนแนนกลับ กลับไปเนาะก็งงแงหน่อยแต่ไม่เท่าเมื่อคืน เมื่อคืนโอ้โหไม่ยอมนอนเลย เออเป็นยังไงไปหาหมอมาหาหมอ
ก็เอ่อเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ
ไม่มีอะไร
นึกว่าจะพาหนุ่มมา
<laughs> ก็คิดว่าจะมาด้วยวันนี้ก็ว่าจะมาแต่ว่า
อ๋อ
ไม่ได้มา
อืมพอดี
มาเช้า
อืม
มาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า
อ๋อ
ส่งนับตังไปโรงเรียนแล้วก็มาเลย
โอ้จนจะหากันแล้วนี่ที
อืม
โอ้จนจะเที่ยงแล้วนะนี่
ใช่
อืม
ถือว่าแล้วเร็วเลยนะ
เหรอ
งวดที่แล้วอันมาสาย
มาตั้งแต่เช้าน่ะ โอ
รอบร้อบก่อนนะ มา มาถึงนี่เก้าโมง
อ๋อแสดงว่าคือ เหมือนเป็นโรคประจำตัวเลยบ่
ไม่ ก็
แต่เคยมา
ใช่ค่ะเอ่อหมอหมอนัดมาอีก
อ๋อ
อันนี้มาตามนัดมา
อืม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 อม
ฟังผล
อ๋อ
ก็เลยเร็ว เมื่อเดือนจะโอ้ย
โอ้บ่
เมื่อเดือนฉันมันไม่ได้คืออยู่โรงพยาบาล
เออ อาบน้ำยังหลับบ่นับตังค์ยังเล็กอ่ะ
อาบ อาบน้ำยังหลับ
โอ้โหฉีดยาเนี่ยไม่ไม่รู้สึกเลยเฉย
เจาะเจาะเลือดก็ไม่ร้อง
อืม
อาบน้ำก็หลับสบายไม่ตื่นไม่ร้องไม่อะไรเลย
อืม อืม อันนี้นะคะคุณแม่คือผ่านประสบการณ์ก่อนน้องเขาแล้วนะคะอืม ก่อนน้องหมิวนะแต่ถ้ากลับไปนี่ก็เป็นประสบการณ์คุณพ่อคุณแม่ครั้งแรกเหมือนกันทุกคนต้องผ่านจุดนี้ว่าชีวิตความเป็นพ่อเป็นแม่มันลำบากขนาดไหนอืมกว่าจะเลี้ยงเราโตมาเอ้ยเดี๋ยวก็รู้สึก
ใช่ ใช่ ระวังวันเกิดเลย ช่วงนี้ยิ่งแบบช่วงแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ใช่ถ้าช่วงนี้เนี่ยคือหนักมากอืม
ไม่ได้นอนเลย
ถ้าคนที่ไม่งอแงเท่าไหร่ก็ก็ยังชั่วแต่คนไหนที่งอแงมันมีนะแบบชัดกว่านี้ก็มีนะ
ใช่ อืม
โอ้ยไอ้ คนที่บ้านน่ะจนต้องไปอาศัยหมอเป่าอ่ะ
อ๋อ
มันทำอะไรไม่ได้แล้วอืม
รับตังก็รุ่นนั่นแหละ
เอออีดีได้อันตอนพ่อเฒ่าตานยังอยู่น่ะ
อืม
เขาประแหลมน่ะพามาเป่า
บอก
อืมแบบร้องยังไงก็ไม่หยุดร้องยังไงก็ไม่หยุดก็เป็นความเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงที่จริงมันก็ไม่ใช่หรอกอืมแต่จริงก็ไม่ใช่แต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยว่าเฮ้ยดึกๆอะมาปลุกเลย
ความเชื่อเราเนาะ
เขาก็เลยตกใจเอ้าเขามาปลุกทำไมมาปลุกเป่าไปซะ
โอ้มีนอนเนาะ
มันไม่นอนอืมแต่ถ้าบางคนก็เลี้ยงง่ายก็สบายพ่อแม่ไปแต่ถ้ายังเด็กเนี่ยทุกคนอืม
แม่น
จะเจอประสบตรงนี้เนี่ยประสบการณ์ตรงนี้ แต่ถ้าโตกว่านี้ก็โอ้ยเลี้ยงง่าย อืมช่วงแรกๆก็จะยากหน่อย เหมือนเรายังไม่ไม่รู้ใจเขาอืม
แบบช่วง สองเดือนสองเดือนสามเดือนก็จะมองเห็น
ใช่ง่ายแล้วตอนนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะ
ก็จะแบบสบายหน่อย
เนี่ยจะยากก็ช่วงนี้แหละคือ่เราไม่รู้ว่าเขาเจ็บเขาปวดเขาหิวเขาอะไรอ่ะคือร้องลูกเดียวอืม
ช่วงนี้ ใช อืม แบบให้กินนมอย่างเดียว
เออให้กินนมอิ่มเขาก็ร้องอ่ะอะไรปวดท้องเขาก็ร้องแล้วเราไม่รู้หรอกเพราะว่าเขาเด็กเกินไปถ้าเขาโตแบบสามเดือนแล้วมันก็โอ้พอเดาว่าเออเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้แบบนี้นะ
ใช่
อืมเห็นไหมเก็บแรงไว้แกล้งย่ากับพ่อ
อืม
เออหลับปุ้ย
เมื่อคืนทำงานนะคะจนถึงตีห้าแม่พีบอก
แมน ค่อยจนอุ้มนั่งหลับแล้ว ตาโอ้โหไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแล้วทีนี้ตอนตีห้านะ เฮ้ยนัดรีบไปนอนนะตอนที่เขาพักอืมก็บอกไปนอนเลยแล้ว
นอนเอาแรง
เออแล้วมันก็ร้องอยู่นะร้องอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวค่อยจะรับศึกนี้เองว่ะนอนรถเจ้าเดี๋ยวบอกเออแล้วทีนี้เอ้าสักพักเฮ้ยคือเงียบไปนานอ่ะได้โอกาสแล้วทีนี้มันสว่างแล้วไง
ไม่รู้เลยว่าสว่าง
เออโอ้ยมาต้องแบบ
เนอะมีแต่นอนจนแจ้ง
เนี่ย รอดูตอนเย็นนี้อืม ถ้าเหมือนเดิมก็อ่ะเตรียมตัวเราก็นอนกลางวัน อืม
หลับแล้วบอ
อืม
โอ้ยจนขาดเด้พ่อแม่มือใหม่ อดเอาเด้อนะเดี๋ยวมาพิงเด้อเตอนะ
อืมนี่ก็วิ่งก็โตเดี๋ยวก็วิ่ง เออ ถ้าเขาโตนะหาแต่เงินให้เขาใช้ก็ยังค่อยยังชั่วนะเนาะ
เนาะ
เออตอนเล็กๆเนี่ยโอ้แบบไม่รู้อะ เขาเจ็บเขาปวดเขาก็ร้องงอแงลูกเดียวหิวเขาก็ร้อง เออพานับตังไปเที่ยวงานพระธาตุพนมมาเนี่ย
ปีนี้ไม่ไปค่ะ
ไม่ไปบอกเออ
อัน ไม่อินกับงานทาสปีนี้นะ
บอก
ค้านขับรถมันไกล
รู้สึกรู้สึกเหนื่อยเดรู้สึกไม่อยากจะไป
ใช่ ไปแล้วมันมาแบบดึกเนาะ
อืม
ไปก็มีแต่เราขับ
ต้องไปกลางวัน
ไม่ได้ไปนะ
ไปก็เราบ่มาก็เราบ่ขับบ่
เน้นไปที่เดียวก็เอา
อืม ธรรมดาแล้วคุณแม่คนช่วยคนเก่งอืม นะค่อยจะไปไม่เป็นละไอ้โบไม่พาไป
เออ
อืม จำเป็นฉุกเฉินมากมึงเธอยังเอ้ยเนาะอ้าวว่ะเดี๋ยวให้พ่ออีกใหญ่นะ
เออ อันนี้มันไปที่เดินไป
อ๋ออีลูก
เอา
เออแม่น
จังไรเลยโอ้ยอย่ารับเด้ครับแม่อ่าโอ้ยเนาะเฮาเลยไม่ได้อย่ารับ
อืม อ๋อวันนี้คุณหมอก็จะให้อาอาหาร อ่าเป็นเม็ดแล้วนะอืมปกตินะคะเมื่อเช้าจะเป็นอาหารอ่อน อืม
ยังมีได้อูมอยู่
อืม
มันละฮะ
อุ้มเลย
มันละตื่นอยู่
สิบโล
เบ้ยมีตื่นแล้วหมอก็เห็นอุ้มใช่หมอก็รับซอยๆอยู่เด้อ เออ มีแต่เบิ่งหมอเลยเจ้าหมอลัก
เออถ้าก็เจ็บแผลนะ
ไม่
ลักคีไม่รู้หรือเปล่า
มันโคค่า
คำบางเธอก็เอ็ดเซยอยู่เด้อเฮ้ยพุ่นก็ เบิ่งดูแน่น
ยังไม่คิด
เออมันก็
บ่
มันก็ หันมันก็เหลือใครเนื้อ
อืมอุ้มรถจะอุ้มน่ะ อืม
รุ่น เอฟ เอ
อืมเออ
ยางแต่ว่านี่จะแบ่ง
เอ้ ยมาอุ้มเลย
ค่อยจะ
อืม
เออ
เออเออมาแน่นเออ
เออมันไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรกันมันมาแล้วก็
เออ
เออ
อืม
จะจะออกจุดรับค่ะ พัดตื่นเช้ามาพัด เช้ามาพัดนอนจะได้
นี่กีตาร์
โอ้ลงหนัง
อืม
มันเนาะ
ชื่อตะงอนเบา
อืม
ได้ไหม
อืม
โอ้ไปมือ
เจ้าเว้าเหมือนใครเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่
นี่นางจะกันเนี่ย
เหมือนพ่ออยู่นะ
โอ
แต่ถ้าเล็กเท่านี้ก็คือยัง
้
ดูไม่ออกเท่าไหร่
ยังยังดูไม่ออกเท่าไหร่
ค่ะสะออ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
แก้มอึ่ง แก้มอึ่งค่ะนี่นี่
ใช่เราเบิ่งนะ วิ่งเบิ่งแม่ผู้ยายภูมินะ
ปิดนาเลย
เออ
นานแบบซ้ำเพอเลย
น้องดาบ่
อันออกมาก็ปิดแต่เนี่ยเลยนาไปหาหมอน่ะมีเห็นฟ้าเปิดนาน่ะ
อยู่ในท้องก็ปิดหน้าไปนี่นะ
วันนี้
มือมันปิดอยู่ตลอดออกมาก็มือปิดออกมาก็ได้
อ่า
ปิดนา
สักโลเพอเลยค่อยบอกเบิ่งบัดเต็มอุรูบัด
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ
สองโลแบะ